เที่ยวลาวถูกโกงที่ลาว มีคนไทยนะคะ ไปเที่ยวประเทศลาวเนาะ เขาก็พูดว่า นึกว่าประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ย แล้วก็คนลาวหลายๆ คนอ่ะเข้ามาทำงานในประเทศไทย เลยคิดว่ามีการคุ้นเคยเกิดความอบอุ่น ก็เลยอยากจะไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ แต่พอไปถึงประเทศลาวนั่นน่ะ เจอเหตุการณ์อะไรบ้าง แล้วเธอทำอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ FC เนาะที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าที่มาเป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะ ขอพี่น้องป้องปายอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องจ๋า นะคะ มีคนไทยไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ ก็บอกว่าไปครั้งแรกแล้วก็จะคิดว่าคงจะเป็นครั้งสุดท้าย พอไปถึงเนี่ยก็เจอการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยของคนลาวนะคะ เพราะเขาไม่ได้ต้อนรับแบบประเทศไทยเรานะคะ คนไทยเราเนี่ยถ้ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยเราเนี่ย ทุกคนจะเกิดความประทับใจที่แบบว่าอยากจะกลับมาอีก แต่คนไทยคนนี้เนี่ยไปเที่ยวประเทศลาวนะคะ เพราะว่าปีนี้ประเทศลาวนั้นเป็นปีการท่องเที่ยวเนาะนะคะ พอไปถึงก็ได้เจอการต้อนรับแบบคิดไม่ถึง แล้วก็คิดว่าจะไม่ลืมอีกเลย แล้วก็สัญญาเลยนะคะว่าจะไปครั้งสุดท้ายจะไม่กลับไปอีกเลยประเทศลาวเนาะนะคะ เราไปดูที่เธอเขียนกระทู้เอาไว้ก่อนเลยเนาะนะคะ กระทู้นี้เนี่ยเอามาจากพันทิปนะคะ พอเข้าไปอ่านในพันทิปก็เห็นกระทู้ดีๆ ก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะ ก็เขียนไว้เลยนะคะว่าเที่ยวลาวถูกโกงที่ลาวเนาะนะคะ เอาเป็นว่าจะอ่านให้ฟังเลยนะคะ วันเสาร์ที่ผ่านมาได้มีเวลาว่างก็เลยอยากไปเที่ยวประเทศลาว แขวงสะหวันนะเขต มีความรู้สึกว่าประเทศลาวอยู่ติดไทยฝั่งจังหวัดมุกดาหาร มีความรู้สึกว่าคนลาวใจดีเอื้อเฟื้อ เห็นพี่น้องชาวลาวมาทำงานที่ประเทศไทย ก็รู้สึกคุ้นเคย มีความคิดอยากจะข้ามไปเที่ยวประเทศลาวบ้าง แต่ก็ทำให้พบกับเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องทำให้เปลี่ยนความคิดไปโดยสิ้นเชิง สถานที่แรกที่ไปก็คือตลาด เมื่อลงรถบัสที่ บขส. ลาว แขวงสะหวันนะเขต ก็เดินออกมาเลี้ยวขวาเดินไปได้ 200 เมตร ก็ถึงตลาดลาว ตั้งใจว่าจะซื้อซิมเน็ตแทนซิมเดิมที่ใช้ที่ไทย พอเดินไปถึงตลาด ก็เห็น กลุ่มแม่ค้าที่ตั้งเก้าอี้พลาสติกอยู่ด้านหน้าตลาด รับทำเล็บมือเล็บเท้าขัดเท้า เราเห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะทำบ้าง ก็เลยเดินเข้าไปถามรายละเอียด แม่ค้าคนหนึ่งเดินมาคุยกับเรา แจ้งว่าทำเล็บมือเล็บเท้า 150 บาท ขัดเท้า 60 บาท ทำทุกอย่างรวมกัน 200 บาท เราก็เลยแจ้งเขาไปว่าอยากขัดเท้าอย่างเดียวไม่ทำเล็บ แม่ค้าแจ้งว่า 60 บาท เราตกลงทันทีในใจรู้สึกสนุก ชอบในตอนนั้นมาก ปกติไม่ทำเล็บอะไรอยู่แล้ว แต่ที่อยากทำเพราะอยากทำอะไรที่คนที่เนี่ยเขาทำกัน แม่ค้าคนนั้นก็เอาเก้าอี้พลาสติกมาให้เรานั่ง แล้วยกกระมังใส่น้ำมาให้เราแช่เท้าทันที สักพักก็มีแม่ค้าอีกคนหนึ่งมา และล้างเท้าให้เราก่อนทำการขัด ระหว่างที่ทำการล้างขัดอยู่นั้นน่ะ การล้างเท้าอยู่นั้น แม่ค้าคนนั้นน่ะพูดว่า ถ้าขัดเท้าอย่างเดียวอ่ะ 100 บาท ฮะ เราก็นิ่งไปสักพักหนึ่ง แล้วตอบกลับไปว่า เมื่อกี้อ่ะคุยกันอ่ะกับแม่ค้าอีกคนอ่ะ เขาว่าขัดเท้า 60 บาทนะ แม่ค้าตอบกลับมาว่า คนที่คุยด้วยน่ะ เขาเพิ่งมาใหม่ไม่รู้เรื่อง ถ้าเราอยากถูก ต้องทำเล็บมือเล็บเท้าด้วย 200 บาท วงเล็บนะคะว่ามาถึงตอนนี้เราเริ่มรู้สึกอึดอัดละนะคะ คือจำนวนเงินน่ะไม่มาก แต่มันไม่เป็นไปตามที่เราคุยกัน เราก็เลยดึงเท้าออกบอกว่างั้นไม่เป็นไรเราไม่ทำแล้ว แม่ค้าคนนั้นรีบลุกขึ้นแล้วก็บอกว่าไม่ได้ คุณเอาเท้าแช่น้ำแล้ว แล้วก็มีแม่ค้าอยู่ในกลุ่มด้วยกันน่ะ เดินมาสองสามคนช่วยกันพูด ไปไหนไม่ได้ยังไงก็ต้องทำนะคะ ในราคา 100 บาท ถ้าเราไม่ทำก็ต้องจ่ายเท่าเดิม เพราะเราจุ่มเท้าลงกะละมังแล้ว ถึงตอนนี้เรารู้สึกงงงงงค่ะ และเริ่มเครียดแหละนะคะ สุดท้ายเราก็เลยได้จ่ายเงินไป 100 บาท ให้แม่ค้าไปโดยที่ไม่ได้ทำต่อ ด่านแรกเจอแบบนี้แล้วอะ แต่ในเมื่อตั้งใจมาเที่ยว ก็ทำตามที่ตั้งใจ เงินไม่ได้มากมายอะไร นึกปลอบใจตัวเองนะคะ แต่จุดที่พีคกว่านั้นรอเราอยู่ข้างหน้า เราเดินเข้าไปในตลาด เดินไปเรื่อยๆ และเจอแม่ค้าหนึ่ง ดูแล้วน่าเชื่อถือ แม่ค้าหน้าร้านร้องเรียกลูกค้าเชิญให้เข้ามาดูสินค้า เราก็เลยเดินเข้าไปบอกว่าต้องการซิมเน็ตใช้ระยะไม่เกิน 3 วันน่ะมีไหม แม่ค้าร้านนั้นก็เลยหยิบซิมขึ้นมาทันทีแล้วก็บอกว่าราคา 100 บาท ก่อนมาที่ลาวอ่ะเราเช็คดูแล้วค่าซิมเน็ตที่เนี่ย 50 บาท ลงทะเบียนพร้อมเติมเงินให้เสร็จ เราก็เลยพูดกับแม่ค้าไปว่า อยากได้ซิมเน็ตระยะสั้นราคา 50 บาทมีไหม แม่ค้าตอบมาว่ารุ่นนั้นน่ะไม่มีแล้วราคา 100 บาทลงทะเบียนให้ด้วย เราเคยมีบทเรียนกับแม่ค้าทำเล็บหน้าตลาดไปแล้ว เพื่อความมั่นใจ เราถามกลับไปว่า 100 บาทไม่มีค่าอย่างอื่นอีกใช่ไหม แม่ค้าตอบกับเรามาว่าใช่ เราก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรร้อยก็ร้อยควักเงินออกมาจ่าย ทันทีแม่ค้าร้านนั้นรีบตะปบเงินที่เราจ่าย แล้วเอาลงลิ้นชักทันทีโอ้ยอะไรจะขนาดนั้นเนาะนะคะ รีบตะปบเงินเลยเหรอ กลัวไม่ได้หรือยังไง อะไรจะรีบขนาดนั้นนะคะ เขาก็วงเล็บเอาไว้เนาะแล้วก็พูดว่าค่าลงทะเบียนอีก100 บาท ฮะ เราก็นิ่งไปสักพักหนึ่งรอบที่สอง เราตอบว่าเมื่อกี้คุยกันอ่ะคือ100 บาท พร้อมลงทะเบียนไม่มีค่าอย่างอื่นอีกนะ แม่ค้าร้านนั้นก็ตอบกลับมาว่าไม่ใช่ เราเข้าใจผิด ค่าลงทะเบียนอ่ะต่างหากอีก100 บาท ในเมื่อเป็นแบบนี้อ่ะเราไม่เป็นไรเราก็ขอเงินคืนแหละนะคะ เราก็ขอเงินคืนแล้วกันซิมก็ยังไม่ได้ใช้แม่ค้าคนนั้นตอบว่าไม่ได้ พร้อมขึ้นเสียง บอกว่าซื้อแล้วไม่รับคืน ถ้าไม่จ่ายค่าลงทะเบียนก็เอาแต่ซิมไป แล้วพูดอะไรอีก ไม่รู้เยอะแยะมากมายรัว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 ภาษาลาวที่แม่ค้าคนนั้นพูดอะไม่ค่อยชัด และพูดเร็วมาก มาถึงตรงนี้เราเริ่มไม่ไหวละต้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจลาวนะคะ แล้วแจ้งแม่ค้าไปว่าเราจะไปแจ้งตำรวจนะ แม่ค้าตอบมาว่าเชิญ ถ้าคุณไปแจ้งตำรวจ คุณเองนั่นแหละจะโดนตำรวจจับ และเสียค่าปรับ โอ้โห นี่การต้อนรับของคนลาวเขาเหรอคะเนี่ยเขาทำกันนักท่องเที่ยวอย่างนี้เลยเหรอนะคะ ต่อค่ะต่อต่อ เราก็ไม่รู้ว่ากฎหมายที่นี่เป็นแบบไหน แต่แม่ค้าบอกเราแบบนั้น เราก็เริ่มรู้สึกไม่แน่ใจ จากเดิมที่ตั้งใจมาเที่ยวที่เนี่ยยังไม่ทันเที่ยวเลย รู้สึกเสียความรู้สึกกันอย่างมาก เงินจำนวนไม่มาก แต่มันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ เราเดินหาตำรวจในตลาดถามแม่ค้าแถวนั้นอะว่าตำรวจจะมี สำนักงานบนชั้น3ของตลาดนั้น แต่เราไปวันเสาร์ตำรวจที่เนี่ยไม่ได้ทำงานวันหยุดเสาร์อาทิตย์โอ้ตำรวจประเทศลาวเขามีวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยเหรอคะเสาร์อาทิตย์ตำรวจที่นี่เขาไม่ทำงานกันเหรอผิดกับประเทศไทยเนาะประเทศไทยเสาร์อาทิตย์ตำรวจก็ยังต้องทำงานนะคะ เพราะเหตุทุกอย่างไม่ได้จำกัดว่าวันเสาร์วันอาทิตย์จะไม่เกิดนะคะ โอเค ต่อค่ะ ต่อ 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 สุดท้ายเราต้องจ้างรถไปเที่ยวศูนย์โทรศัพท์ เพื่อไปลงทะเบียนซิม เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บอกว่าถ้ามาซื้อซิมที่ศูนย์น่ะ ราคา 20,000 กีบ ถ้าเทียบเงินไทยก็ราคา 32 บาท ลงทะเบียนฟรีไม่มีค่าบริการ โอ้โห อะไรมันผิดกันขนาดนั้น จาก 100 เหลือ 32 บาทเนี่ยนะคะ โอ้โห นี่เกินไปแล้วนะคะ เขาทำกับนักท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้เชียวเหรอ เขาไม่คิดเลยเนาะว่าวันหน้าวันหลังเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาที่นี่อีกไหมนะคะ ถ้าเขาทำแบบนี้ก็คงจะไม่มีใครไป ก็สมควรแล้วล่ะเนาะนะคะ เอาละค่ะ ต่อกันเลยนะคะ หลังจากลงทะเบียนซิม เราก็เดินทางไปวัดพระธาตุอิงฮัง แล้วก็จ้างสามล้อไปเที่ยวตามจุดต่างๆ อยู่แค่วันเดียวนะคะ จากตั้งใจไว้ว่าจะค้างหนึ่งคืน แล้วเดินทางกลับเลย มีความรู้สึกว่าเรามาเที่ยวแต่เหมือนคนที่นี่เห็นเราเป็นเหยื่อ ไม่ใช่นักท่องเที่ยว ไม่มีความปราณีใด ๆ พอแล้วพอจริงๆ สำหรับการมาลาวแขวงสะหวันนะเขตครั้งแรกและก็ครั้งสุดท้ายด้วยนะคะ โอ้โหนะคะ สมควรแล้วล่ะค่ะที่มาครั้งแรกแล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะ กับการต้อนรับของประเทศลาวที่เขามีการต้อนรับให้กับนักท่องเที่ยวที่ไปเยี่ยมเยือนประเทศเขา การต้อนรับนี้เนี่ยที่คนไปแล้วอ่ะไม่อยากจะกลับไปประเทศนี้อีกเลย ก็มีหลายๆ คนเนาะที่เขามาบอกว่าเขาไปเที่ยวประเทศนี้อ่ะแต่ก็ได้รับการต้อนรับอย่างเดียวกันเนี่ยมาหลายคนแล้วก็ไปก็เจอแบบว่าตำรวจที่บ้านโน้นอ่ะเขาก็ไม่เหมือนตำรวจที่บ้านเราเมืองไทยเนาะ เอาเป็นว่าเราไปเที่ยวประเทศอื่นก็ได้ ประเทศอื่นๆ หลายๆ ประเทศ เขาก็มีที่ท่องเที่ยวให้เราได้เที่ยวได้ดูกันอีกหลายประเทศที่ในโลกเนี่ยยังรอการต้อนรับจากนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวอยู่นะคะ ถ้าไปเที่ยวแล้วเราไม่มีความสุข ถ้าไปเที่ยวแล้วเราไม่สนุก ก็ไม่ต้องกลับไปอีก ไปเที่ยวประเทศอื่นๆ ก็ยังมีที่เขาต้อนรับเรา แล้วก็มีที่ดีๆ ให้เราอยากได้ดูได้เห็นกันอยู่อีกเนาะนะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่กับช่อง Pa Duern Channel นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ กับเรื่องราวที่เอามาให้ชมกันนี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้เนาะ ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ